ไปทุกคน Yorn เกมแรกใน patch ใหม่แล้วก็เกมแรกของวันด้วยนะครับผมมาดูกันว่าผมจะพังงาดได้หรือเปล่านะฮะ ulti โซนครับ อย่าบอกนะ เขาว่ากันว่า skill 2มัน Feel the Sun ได้เลยใช่ไหมเอาเฮ้ยได้จริงว่ะไปเลย Feel the Sun โอ้โดน2ตัวได้20 บาทตั้งแต่ต้นเกมเฮ้ยโคตรเฟี้ยวครับผมเปิดเกมมาคือแบบได้ตังค์20 บาทเลยว่ะ very good เอาไปอีกเผื่อได้อีก20โอ้ ไม่มีตัวอะไรทำได้บ้างครับทุกคน10 วิแรกคือได้เงิน20 บาทอ่ะโอ้โห เฟี้ยวเกิน ขอตอดหน่อยครับจะเอาตังค์ปัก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  แรงไหมวะเนี่ย ใช้พลังแฝงหน่อยขอใช้พลังแฝงหน่อย เอาไปดิโดน Unleash the Dragon วันนี้ต้องรองเท้ากันซีซีนะฮะยังไงก็ต้องกันซีซีวะ แล้ว patch นี้เลนข้างรวยไวด้วยไงเฮ้ย stun เฮ้ยไม่ใช่ stun slow นี่ว่ะ เอามา20 บาทไปรุ่นขอบใจได้มา80แล้วครับผมรวยรวยรวย นี่พอได้รองเท้าเสร็จปุ๊บขึ้นชูริเคนครับ พอ เฮ้ย อันแน่ โอ้แต่จมเลนแบบนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่วะ up skill อะไรนำวะ yorn ว่าน่าจะ up 1แน่เลยขอตั้งหน่อยได้ปะผมว่าซิลน่าจะอยู่ภูมินี้วะ เฮ้ยไม่โดนเฮ้ยแวน มันจะจบล่างเลยหรือเปล่าวะเมื่อกี้ ไม่ใช่พลังแฝงคุ้มจัดเลยซิลมาเพื่อนตายตาย ตัวนันติ คีล่ามายัง ขี่มัน โอเค ยีน่าโลมเหรอ ฝั่งนู้นไม่มีโลมวะ เอาเคลียร์แล้ว เอาละช็อตแห่งความตื่นเต้นกูบอกเลย Feel the Sun ไอสอสอเฮ้ย เอาดิฟอร์เรน รออะไรอะเพื่อนเงาเหรอ โอ้โหคนแถมมังกร very good Feel the Sun ครับอ้าวกูใช้ผิด กูนึกว่า <laughs> skill 2มันเป็น skill วาง ลืม เฮ้ย ผมมาช่วยแล้วครับโอ้โหแตก Feel the yorn โดนเป็นเด้ ulti เคลียร์ creep โอ้โห cooldown 40 วิเลยเหรอถามจริง เอ้ยแต่แรงใช้ได้อยู่นะดู ไม่ใช่ตกใส่หัวตายนี่ได้ฮาเลยนะเพื่อน เฮ้ยโอ้แรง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 ตายปะน่ะเฮ้ยแรงจัดเลย แรงมากครับมันไม่ stun อยู่แล้วยิงเอา slow แล้วกัน แรงจริงแรงจริงแรงจริง ulti ต้อง up นะทุกคนอย่าไป up บวกกันนะ ส่วน skill น่าจะ up หนึ่งนำเอา slow ไปปัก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 แดน โอ้นึกว่าเพื่อนจะซ้อนนะดิ ไม่ซ้อนเว้ย ปัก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 อ้าวดาร์ฟคีปด้วยไม่ stun แต่ slow นะจ๊ะ ไปแล้วครับฟอร์เรนของเรา จับตาจับตูดดูไว้เผื่อได้ Feel the Sun ลาด
An enemy has been defeated.
แต่ผมโอ้โหฟอร์เรนกูยังไม่จบอีกเหรอ อยู่นานเกินไปแล้วเพื่อน นี่ใช้ ulti แบบเฟนิกได้เลยเนี่ยแบบวางวงแล้วเคลียร์วางวงแล้วสลับเลนเลยดูนะไม่เคลียร์ได้ป่าวะ โอ้โหมันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนี่วะ แล้วแบบวาง ulti แล้วก็แบบสลับเลนได้เลยงั้นโคตรโกงเลยแบบรวยจัดอะ มีซิลอยู่ในพุ่มไม่เห็นจริงๆเหรอ ขอรูดหน่อย มันมีหน้าอยู่ตรงนั้นด้วยวะเนี่ย โอเคมันไม่เลงผมก็ดีแล้ว ซิวันติ เอาวะนัววะโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหพูดมากเกินไปแล้วโอ้โหนี่มึงมาห้าเลยเหรอเยี่ยมมาห้าตายไปหนึ่งไป สวย ตายไปสองไป สวย เจอกันวัยรุ่น เฮ้ยมาสแต็กนะเว้ย อย่าตบมั้งนะระวังนะ ได้พลังแฝงมา340แล้วครับผม ฟอร์เรนโชว์เยอะโดนไปบนแตกครับแบบนี้ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ฮีโร่เราโหดอะ late game อะไม่ได้หรอกไม่ต้องรีบ ล่างเป็นคนรับแล้วไปช่วยหน่อยไหมวัยรุ่นโดนแล้วนั่นน่ะ กูยันติทำไมวะกูกดผิดเนี่ยจริงๆนะทุกคนผมกดผิดไปเมื่อกี้ <laughs> ผมจำ patch เก่าวะ ยก
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
เอ้ยก็แรงอยู่นะทำเล่นไป ulti นี่คือแบบใช้แบบสิ้นเปลืองได้เลย <laughs> ไม่ใช่ ulti ดิจำผิดมันคือ Feel the Sun อ่ะวาง ulti ไปยิงเลยไม่ต้องมีหรอกอันตรง ulti กูยิงธรรมดาเนี่ยแหละแรงกว่า ulti เยอะ ยิงเช็คครับ โอ้ 4,800 ระหว่างเงินขงาดแน่ผมบอกเลยเกมเนี้ยรอผมของครบก่อนนะ
Okay.
มาละแป๊บเดียวผมมาละ แล้วก็เจาะเกาะแอสเทลครับแล้วเดี๋ยวเราขึ้นฟอร์เทปเลย ฟิลซัน วางอันตีไป แวนจะตายว่ะเมื่อกี้ โอ้ยแรงอยู่นะของ2ชิ้นนี่แค่300เผื่อตายลองดู ที่ลูกศรผมมันตกใส่หัวใครไม่รู้ว่ะ มีกระแจก เฮ้ยเอาจริงเหรอ เอาละมันจะเอา อ่ะนะอ่ะโถไอ้น้องพี่ก็รู้ว่าน้องจะทำอะไร เอา อ๋อ แต่มันจะเคลียร์ล่างเฮ้ยเฮ้ยเกิน ไป มึงปล่อยมันเข้ามาได้ง่ายขนาดนี้เลยเหรอวะเพื่อนมึงจะต่อยกูขนาดนี้เลยเหรอเดี๋ยวรู้เลยนะรอของกูตันก่อนนะไอ้มวยมึงไม่ได้ต่อยกูดีๆแน่ อันติเช็คพุ่มไม่ได้นะผมว่า cooldown นานเกินไปว่ะ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่
I remember every single shot I've ever
แต่แรงอยู่เนี่ย400เลยเหรอวะ ซิลอยู่ไหนไม่รู้นะเพื่อนแดนนะระวังนะ มันไม่กล้าเอาผมมาเนี่ยจริงๆถ้ามัน burst ตั้งแต่แรกผมตายนะไปเมื่อกี้ตายเลย อ่า วิลซันครับ โอ้โหเบายังวะ ช็อตนี้น่าจะ ulti คุ้มปะ ลองดูขวาน่าจะมีตัวนึง โอเค วิเลียดบัฟครับ ไป dark กันดีกว่าวัยรุ่น ฆ่าได้ไหม ใช้ ulti ฟุ่มเฟือยไม่ได้วะ <laughs> กูดาวนานปล่อยไป ตรึบหนึ่งครับ ตรึบสองครับ ซิวปะเนี่ย ว่าแล้วไม่เนียนกับกูหรอกเพื่อนบอกเลย ทันไหม มีอยู่ไป let's go ตรงกลาง อันนะ ตรับ อันติตรับ ตรับ ตาย ตกนัดแล้วเท่าไหร่วะ700เหรอแรงอยู่นั่นเนี่ยสุดท้ายก็ดาบแดงนะครับผมเพื่อความแรงของปีเตอร์ซัน ตรับ ตรับถอย หยอดอันติไปคูดาว20 วิเริ่มไวละ โอ้โหลดได้ตังค์189 บาทเลยเหรอลดแพงจังวะ ปีเตอร์ซัน ไอ้นัดละ800ก็ไม่ใช่เล่นๆเอาเกียร์แดนหนึ่งวะเพื่อนถอยเลยไหมถอยดีกว่าไหม มุมไม่ค่อยดีเลยนะ ถ้าไม่ได้ตอดนี่จะแพ้เอานะ แต่มุมแคบก็ดีนะ ทุกคนเห็นเหมือนที่ผมเห็นไหมเมื่อกี้มันเป็นภาพช็อตกีฬามันๆนะ ตลกเลยภาพหาดูยากนะทุกคนถ้าเป็น patch เก่ามันจะแต่ patch นี้คือแบบ <laughs> ไปแดน ไอรีเลนผมครับ มวยก็น่าจะ โหมันออกขวา ต้องเอาอะไรสักอย่างวะเพื่อนดาร์กมังกรอะไรเงี้ยมันตายทั้งสองตัว ฟอร์เรนกวาเยอะเท่า อ่ะผมมันตีเลยแล้วกันมุมนี้แหละ แดน เฮ้ยมาตรงนี้ฟอร์เรน โอ้นี่ขนาดเล่นแบบเกมแรกมันยังรู้สึกว่ามันเก่งเลยนะทุกคนแต่มันเก่งจริงแล้วก็อันตีเลย โซนไว้ ตกไว้ฟิกเกอร์ โอ้โหลวดทีครึ่งหลอดถามจริง อุ้ยธนูตกใส่หัวโคตรแรง โดนนะโดนนะแรงนะเราจะอยู่ตรงนี้ อันติโซนครับ อย่าบอกนะ ไอ้นี้ไม่เข็ดไอ้ เดี๋ยวกูจะกั้นขำไม่อยู่นะมึงอย่าทำให้กูตลกเยอะดิ นี่กูกั้นขำอยู่นะแต่กูไม่กั้นขำแล้วก็นะ เฮ้ยแต่ผมเป็นไอ้นี่ดีกว่าผมต้องไอฟิตคอร์ดิงั้นนะ โดนดักปุ่มปะวะเนี่ย กูจะโดนนะเพื่อนเดี๋ยวกูเก็บเองใครอะ อุ้ยตายเลยเหรอเฮ้ยกูจะตายเพื่อนช่วยด้วย อุ้ยโอ้โหชุดเดียวตายเลยเหรอวะ แค่มวยแม่งหลายรอบแล้วนะไอ้สัตว์มึงอยากตายเหมือนแวนเปล่า ตรึ๊ดสตันครับสตันอะไรล่ะเฮ้ยลีลาเหรอฮะ อยู่เด yorn ว่ามึงตายเหมือนแวนแน่ไอ้สัตว์มึงโดนอันติกูตายแน่ ตุ๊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 โอ้ไม่วะจบแล้ว สกอร์สวยนะเนี่ย10 ตาย 3ไม่ใช่14 ฟอเรนเอาเยอะอยู่นะเกมนี้ เก่งอยู่ ตลกเลยว่ะ <laughs> ภาพหาดูยากแต่หาดูง่ายในแพทนี้ <laughs> ค้างเหรอครับผมโอ้ย MVP ด้วยว่ะนี่ขนาดเรียกครั้งแรกนะเนี่ย โอ้ทำไม34 เปอร์ ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย ได้อยู่นะครับทุกคน yorn patch นี้ เล่นได้เลยเก่งเลย